อ้าวมีอะไรอ่ะ
เฮียเฮีย
อ่ะ
ทำไมเงินเดือนผมเดือนนี้ได้แค่นี้เฮีย เฮียหาของพวกนี้อ่ะแล้วผมจะอะไรกินอ่ะ
หรือจะเรื่องมากอะไรนักหนาวะ
เฮีย แต่ผมทำงานให้เฮียเต็มที่เลยนะ
โอ้ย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 ไอ้นี่แค่เนี้ย ถ้าลือนะยังไม่พอใจอ่ะ ไปเลยไปแจ้งความเลยแจ้งความมาเลยถ้าลืออย่าลืมนะ ลือมันเป็นแค่คนต่างด้าว อืมเดือนนี้นี่ธุรกิจไปได้ดี อ้าวมีอะไรอ่ะ
เฮียเฮีย
อ่ะ
ทำไมเงินเดือนผมเดือนนี้ได้แค่นี้เฮีย
ลือจะเอาอะไรนักหนา ลืออย่าลืมสิ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภาษีอะไรอีกกูเยอะแยะเลย ว่าต้องหักเลือ
เฮีย แต่ผมอะได้เงินเดือนแค่หมื่นเดียวเลยนะ เฮียหาของพวกนี้อะแล้วผมจะอะไรกินอะ
หรือจะเรื่องมากอะไรนักหนาวะ ว่าให้ลืออยู่ให้ที่ซุกหัวนอนลือ แล้วอยากให้งานลือทำที่นี่อีกอ่ะ เนี่ยกระบุญคุ้มกะลาหัวแล้ว
เฮีย แต่ผมทำงานให้เฮียเต็มที่เลยนะ
โอ้ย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 ไอ้นี่แค่เนี้ย ถ้าลือนะยังไม่พอใจอ่ะ ไปเลยไปแจ้งความเลยแจ้งความมาเลย ถ้าลืออย่าลืมนะ ลือมันเป็นแค่คนต่างด้าว ถ้าลือไปแจ้งความนะ ตำรวจอ่ะเขาก็มาจับลือไปด้วย เอาดิไปดิไปไปแจ้งความ โธ่
ก็ได้เฮีย
เออ
เดี๋ยวผมไปทำงานแล้ว
ให้มันได้อย่างเงี้ยไปทำงานด้วย เสียเวลา
โอ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้น้อง รถพี่มันแอร์ไม่เย็นน่ะ ดูให้พี่หน่อยดิ
เอ่อคุณลูกค้าครับพอดีอู่อู่ของเราปิดปิดแล้วครับ
ปิดเปิดอะไรล่ะกูขอให้ดูรถคันนี้เองก็แอร์ไม่เย็นน่ะ
เอ่อคุณลูกค้ามามาใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมครับเพราะว่าอู่ของผมปิดแล้วครับ
ปิดอะไรเล่ามึงยากตรงไหนเนี่ยมึงดูแอร์รถกูหน่อยดิ
เดี๋ยวจะใจเย็นๆครับมีมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ก็ลูกน้องเฮียบอกเนี่ยอู่ปิดแล้วเนี่ยรถผมแอร์ไม่เย็นเนี่ย
ปิดเปิดบ้าบออะไรแล้ว คว้าเข้ามา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้เด็กผมไปดูแอร์ดูแอร์พี่เขา
เฮียเฮียแต่ว่ามาเกินเวลางานแล้ว
พอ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 ไม่ต้องพูดอะไรงั้นน่ะพูดก็ไม่ชัดมึงอย่าลืมนะมึงมันแค่คนต่างด้าว สั่งอะไรมึงก็ต้องทำ อีไปไปทำแบบนี้
ครับครับครับ
อุ้ย เงินทองนะเดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ไปนั่งรอข้างในเย็นๆนะครับ รีบๆทำด้วย
ครับครับครับ
พี่ไปนั่งรอข้างในนะครับ
คุณลูกค้าครับ
เออ
กุญแจรถครับ
ขอบคุณ thank you เฮ้ย เฮ้ยทำไมรถเป็นรอยวะ
เออ
เนี่ย
ผมผมไม่ได้ทานะคะ
ไม่ได้ทำแล้วใครจะทำก็มึงเอารถไปซ่อมมา
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรกันอีกครับเนี่ย
เนี่ยเฮีย รถเป็นรอยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม
เป็นรอยจริงด้วย พี่โจมขับรถลูกค้ายังไงวะ
ผม
เป็นรอยอ่ะ
ผมไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะเฮียผมก็แค่เปิดฝากระโปรงแล้วก็ดูแอร์เฉยอะ
พอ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 เดี๋ยวผมขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับเออเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวรอยเนี้ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้เองนะ นะเฮียนะแล้วก็เดี๋ยวโจ ตามกูไปที่ออฟฟิศ เร็วตามมานี่ โจ กูจะทำยังไงกับมึงดีวะเนี่ย หาเรื่องไม่เว้นวันเลย แต่มึงไม่ต้องห่วงนะ ไอ้รอยตะเกียของลูกค้า เดี๋ยวกูรับผิดชอบแทนมึงเอง
ฮะ จริงเหรอคะเฮีย
เออ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเฮีย
แต่กูไม่ได้รับผิดชอบให้ฟรีๆนะ กูจะหักจากเงินเดือนมึง
ฮะ เฮียแต่ผมไม่ได้ทาอะไรผิดเลยนะ
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอ่ะกูคำนวณตะกี้แล้วนะอย่างน้อยๆของมึงเนี่ย มีห้าเดือน
ห้าเดือนเลยเฮีย
เออมึงต้องทำงานใช้หนี้อ่ะห้าเดือนให้กู มึงไม่ต้องพูดมาก
เฮีย
มึงไม่ต้องพูดมากมึงเป็นคนต่างด้าว ถ้ามึงไม่ยอมใช้หนี้กูนะกูแจ้งตำรวจจับมึง
แต่ผมไม่ได้ทาอะไรผิดเลยนะเฮีย
กูร้ายมันก็ปากแข็งนี่ทุกคนเลยเว้ยไม่ทำอะไรผิดแล้วมันจะเป็นรอยได้ไงไปมึงกลับไปทำงานเลยตอนเนี้ย หาเรื่องให้กูทุกวัน นี่นี่ เฮ้ย คิดยังไงรับมึงมาวะ
โอ้
ไม่คิดเลยว่ามันจะหลอกง่ายในขนาดนี้เว้ย
โหถ้าอย่างเงี้ยเฮียก็ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนไปห้าเดือนเลยเดี๋ยวฮะ
อ่ะแน่นอนนะหลั่นล้าหลั่นล้าเลยโอ้
โอ้สบายเลยดิฮะ
แผนกูเนี่ยดีอยู่แล้วเชื่อหัวไอ้เรืองเถอะ
อืม
เฮ้ยหยุดนะ
โอ้
พวกคุณสองคนถูกจับแล้ว ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ย อะไรเนี่ยคุณจะมาจับอะไรผม
พวกคุณถูกจับในข้อหาใช้แรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต่างด้งต่างด้าวอะไรคุณมีหลักฐานอะไรที่ไหน
หลักฐานใช่ไหมต้องการหลักฐานใช่ไหมครับ ได้เลย ท่านนายพลครับ
เฮ้ยนี่ได้ผลด้วยวะ
ใครในพลใกล้ๆกัน
เฮ้ย ฮะไอ้โจ
เฮ้ยไอ
มึงใส่ชุดอะไรเนี่ย
คุณไม่ต้องพูดเลยนะ ไม่ต้องพูด ของผมเอา คุณไม่ต้องพูดเลย ผมเนี่ยปอตัวมาเนี่ยแฝงตัวอยู่ในอู่รถของคุณอะ ผมรู้หมดแล้ว ว่าคุณอะเปิดอู่และใช้แรงงานต่างด้าว ผมในฐานะที่เป็นทหารสากลเลย ผมรายงานให้เบื้องบนทราบหมดแล้ว คุณถูกจับในข้อหาใช้แรงงานต่างด้าว ที่ผิดกฎหมาย ในอู่ของครู ทีนี้ ครูได้ไปกินข้าวแดงในครูแน่
บอกเฮียบอกมึงแล้ว มึงให้กูรับกูรับแล้ว มึงอะไรเรามึงไม่เกี่ยว ให้กูรับรับต่างด้าวมึงเนี่ย
ท่านสารวัตร
ครับ
จ้างตัวมาข้าวคุย
ไปไปลุกไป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 
มันไม่เกี่ยวกับผมเฮีย
ไปไป
ไปเฮียเลย
ไปไปนู้นเลยไป
อะไรเรา
ไปไหนครับท่านผู้พัน
ไปทางนี้
โอเคครับไป
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
ไปเลย
เลย
ไป ไป
โอ้